สวยจังเลย
เรียบร้อยไหมคะ
ยังคะโบ ทำไมเก่งจัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะนิดนึงนิดนึง
นิดนึงค่ะหนูอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงนั่นนั่น อ๋อไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปดูกระจก
ไม่ต้องดูไม่ต้อง
ทางไปดูห้องปุ่นไปห้องนี้
นี่ไงป้าเก๋มีอะไรป้าเก๋มีอะไรเนี่ย
ตัดผมสวยก่อนนะคะ
โอ้อีกนิดเดียวนิดเดียวจึ๊ดเดียวเลย
ตัดผมสวยก่อนนะ นี่นะคะเอ้ยอยากได้แล้วจ้าตัดผมก่อนนะ
เออ
คิว
เนี่ยน่ะแต่มันย้ายละ เหลือน้อยๆน่ะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ได้ เอาที่ถนัด
เออสวยแล้ว โอ้โห สวยมากเลย
เก่งมากเล
เย้
ยลูกสาวใครเนี่ย
เออ
เก่งจังเลย
เหมือนสาวเกาหลีเลย
วันนี้หนูมาเสริมสวยค่ะคุณพ่อ
โอ้ยพร้อมมาก
เสร็จหรือยัง
เอ
เสร็จหรือยัง
้
ไปไปคนนี้ไปตอนเนี้ย
ย เออจับแป้งเลยโอ้ย
เอ้ย
อุ้ยน่ารักจังเลยค่ะน่ารักจังเลยค่ะ
ตะบูตะบูตะบู
มาไปเลย
ไปเอาคนนั้นมา
อ่ะ
เอาคนนั้นเป็นความสามารถของ
นมไปด้วยนมไปด้วยเอานมไปด้วยค่ะ
เอาความสามารถของคุณแม่นะ ดูคุณแม่นะ
เอาดูละใส่หัวกันแล้วแบบนี้ อุ้มไปดีนะคะ
สวยไหมคะ
ก็รู้ละตอนนี้
เอาที่หนูเล่นนะนี่ นี่ สวยไหมพ่อ
อันนี้ฟิวสีงอแงแล้วก็สีกากกากแล้วได้ในรุ่นนี้
สวย ตัด ตัดคือพ่อเลย ตัดผมนะคะ
คนนั้นเขาโอเคอยู่แล้วจับมาอย่างนี้แล้วก็หนีบได้
อันนี้มาเสริมสวยโอ้ฝึกเข้าร้านเสริมสวยตั้งแต่ ยังไม่ถึง2 ปีเลย
คุณพร้อมหรือยัง
หมอ
Are you ready?
หลับตาไว้ลูกหลับตาไว้ครับ
อุ้ย Are you ready?
หลับตาหลับตาหลับตา
ภาษาอังกฤษมาเลยเรา
มันอย่ามันถือคิวเนาะ
ใส่ไก่ย่างข้าวพันแล้วนะ
กันไกรหนีบโหลด
คนสวยมาตัดผมค่ะ
เออหลับตาไว้ลูกหลับตาไว้ค่ะ
โอเค
เก่งมาก
โอ้ยเจ้าพลังเถอะ
เออ หลับตาไว้ลูกหลับตาไว้ค่ะหลับตาไว้แบบนี้
คนผู้นั้นนั่งตัดเล็บกับนั่งตัดได้
หลับตา
จ้า
มันไม่ชอบไอ้อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งใกล้จะเสร็จแล้ว ข้างหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ตัดผมสวยก่อนนะ
ขอบคุณค่าหรือยัง ขอบคุณค่าป้าเอ็มก่อนโอ้ลุงเอ็มก่อน
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนพอแล้ววันนี้
ขอโทษค่ะ
ไหนดูสิดูสิ
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยสวยจังเลย
อุ้ยสวยมากเลยค่ะ
อีกหน่อยนึงอีกหน่อย
ตัดอีกเอาอีกเอาอีกหน่อย
อีกหน่อยนึง
เออ
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง โอ้แม่แม่จ๋า
เอา เอา
พ่อพ่อพ่อ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อุ้ยจะเสร็จแล้วพ่อ
อึ๊บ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 เอ้ย